สวัสดีครับวันนี้เรา นะครับวันนี้บรรยากาศนะครับลมเย็นดีมากสบายนะครับ เนี่ยครับ Telling at Khaokho นะครับ อันนี้จะเป็น ทางเข้านะครับ เลย สิรินาทีมาหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับในซอยก็จะเห็น The Telling นะครับช่วงเวลาดีๆนะครับนี่ The Telling at Khaokho นะครับ เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นบ้านพักโซน B นะครับโซน B ครับ เนี่ยครับ เป็น บ้านพักโซน B นะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ โซน B นะครับนี่ครับ มีบรรยากาศหน้าภูเขานะครับเนี่ยฝนกำลังจะตกแล้วนะครับ เนี่ยครับ ติดตามได้นะครับทาง YouTube อ้นเที่ยวทั่วไทยนะครับเนี่ยครับ The Telling at Khaokho เป็นที่พักอีกที่หนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้ธรรมชาติครับและภูเขาลูกนี้ที่ไม่มีสิ่งปลูกสร้างบังหน้าเลยนะครับเนี่ยครับให้ติดตามดูนะครับเราจะไปเที่ยวนะครับเที่ยวแล้วก็ ดูนะครับนี่ครับ ธรรมชาตินะครับสวยงามนะครับ